พร้อม ไปอยากลองอ่ะ
สัญญาเมื่อสายัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ น้องแก้แค้น
หลวงพ่อคูณกองจะขึ้นก่อน
หลวงพ่อคูณ
จะขึ้นแบบนี้
ตึ้ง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 
ลองขึ้นให้ดูก่อนดิ
เดี๋ยว ก็แมวเมื่อกี้ที่ขึ้นเลยล่ะ
ซ้อมก่อนเผื่อผิดจังหวะเขาเอาที่ขึ้นยังไงแล้วคุณ
เมื่อกี้ซ้อมเหรอ
ซ้อม
ว้ายซ้อม
เฮ้ยมันเร็วไป
โอ้ยพอแล้ว พอแล้ว
บรรเลงเพลงครับ
เดี๋ยวใจเย็น มา
อันนี้เอาหรือซ้อมเนี่ย
เอาจริงแล้ว เพลงชายมังสิงเนี่ยชายมังสิง
เพลงอะไร
ตันตันตีดันตินตันตัน มาซีแล้วมาเป็นแฟนพี่มาทำไม ก้มหลังลงเลย สุรพล
คนเนี้ยๆแต่16
ช้า
ปีความหลัง เดี๋ยวก้มอีก
บอกพี่เท่งก้มพี่ก็ก้มไปละ
กลัวดื้อดิ
ดังขนาด
อ้าวตับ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 เอ้ยตับตับ ตับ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  ตับตับ
พอแล้ว
ตอนนี้แอนนา
เอาละเอาละ
อะไร โอ้ นี่บอกตรงนี้ประสาทไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ประสาทหัวเลือดไม่หล่อเลี้ยงหลังแล้วทุกวันนี้
เลยครับ
นี่ใคร
โอ้ยทำแอนนาทำผมดีกว่า
อะไรนะทุกทีในเรื่องผู้หญิงตอบรับแทนตลอด
ก็น้องเขาทีมเดียวกับผม
ทุกเรื่องมาแต่น้อง
เออ
ลืมพูดทุกทีเลย
ก้มอีก
ขาด้วย
เดี๋ยวยังไม่
เพลงอะไรเพลงอะไร
ตีไม่ได้ตีไม่ได้ ต้องมีเพลงก่อน
วันเพ็ญเดือน12ลอยกระทงง่ายๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยเพลงพ่อมึงตีสนุกตรงไหนอ่ะ ก็ไม่คิดประสาทไปแล้วเท่ง
พ่อเขาชอบ พ่อชอบเหรอ
มันจะไปสนุกตรงไหนละมันเพลล่าเดือน12มันจะไปตียังไงอ่ะ
คิดเลยไม่ออกไง
เราก็ตี ทำไมจะไม่สนุก
มันจะสนุกตรงไหนอ่ะ
มันยังไม่เริ่มสนุก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลือกแล้วเขาเลือกแล้ว
เลือกแล้ว
เลือกแล้วเลือกแล้ว
โอ้ยอย่างนี้พี่ก็ตีด้วยไม่ได้หรอกเฮ้ย
เลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้ว
เพลงมันไม่น่าตีเลยมันน่าสงสารมากกว่า
เห็นแล้ว
มันน่าจะเอากระทงไปร่วมกับมันน่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำตะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกัน้จริงวันลอยกระทงเอ้าลอยลอยกระทง
เฮ ย
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วพอเจอน้องแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญเลยจะส่งให้เราสุขใจบุญเลยจะส่งให้เราสุขใจ
เฮ้ยมันก็สนุกไปอีกแบบ คุณที่ไปตรงนี้
เดี๋ยวเมื่อกี้เลยบอกให้สนุกไงพี่
เรานึกไม่ถึงว่าจะสนุกขนาดนี้ไง
เมื่อกี้เพลงขึ้นมาพี่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้นะ
ฆ่าเหอะ ฆ่าเหอะ ฆ่าน้องเหอะ เท่งหม่ำฆ่าน้องเลย อย่างเงี้ย ตื่นมาเดินไม่ได้
ไม่กติกาที่บอกว่าเนี่ยเวลาบรรเลงเพลงเนี่ยไปต่อหน้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้ไม่ต้องทำอะไรก็ได้
โอ้ยความจริงพี่นะพูดแต่เพลงหลวงพ่อคูณ
เอาอีกแล้ว
แพ้ไปเลย
มาตอนหลังใครแพ้
คุณแพ้เนี่ยก็เหมือนนะครับ
โอ้
ไป
กาบกาบกาบ ไปอาบน้ำในคลองมาก็ต้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
ปกปักปกปักกับ
เราเห็นเลยว่าผู้หญิงตีอย่างเดียวเลยอะ